มาแล้วครับขบวนสองห้า วันนี้ล่าช้า เจ็ดสิบนาทีเลยนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วนะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮดครับผม วันนี้ขบวนรถช้าหมดนะครับ สองห้าหนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่สองหกช้าหมดเลยครับวันนี้ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบเลยครับ เห็นมีไฟเขียวๆนั่นมีรถสินค้าวิ่งมานะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ มาแล้วครับขบวนสองห้า ไปแล้วครับ ได้ จี อี เอ ทำขบวนนะครับ